Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในกิจกรรมวันคริสต์มาสของโรงเรียนวัดประชาบำรุงกิจ ตอนนี้เราอยู่กับคุณครูนิพาวรรณลำเจียกเทศ ขอให้คุณครูพูดถึงกิจกรรมในวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจัดขึ้นนะคะเพื่อเอ่อเฉลิมฉลองนะคะ ในวันคล้ายวันประสูติของพระเยซูนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่สำคัญในเอ่อหลักสูตรแกนกลางของวิชาภาษาต่างประเทศนะคะ คือวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติการกำเนิดของพระเยซูนะคะ แล้วก็กิจกรรมนะคะที่จัดขึ้นนะคะ เพื่อเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงเรื่องของการให้และการเสียสละนะคะ แล้วก็การมอบของรางวัล แล้วก็มีกิจกรรมสนุกสนานมากมายนะคะ ที่รอนักเรียนของพวกเราอยู่นะคะ อย่างเช่นกิจกรรมวาดภาพระบายสีนะคะ กิจกรรมการ์ดนะคะ แล้วก็กิจกรรมประกวดหัวเราะด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ในวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดประชาบำรุงกิจได้จัดกิจกรรมวันเด็ก ขอเชิญชวนผู้ปกครอง ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน มามอบของขวัญให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดประชาบำรุงกิจ สามารถติดต่อมอบของขวัญได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, go it while you're young. Take the girls tonight, sing a sleighing song. Get a bobtail bay, two forty for its speed, and hitch him to an open sleigh, and you will take the lead. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to